ไวรัลคลิปกำลังเป็นไวรัลจากประเทศอินโดนีเซีย หลังมีนางตัวดีคนหนึ่งอยากทดสอบความน่ารักของตะโขงโดยการเอามือลูบหลังแบบช้าๆ คล้ายๆลูบแมว โดยอาการของมันมีการเริ่มเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย คล้ายๆเคิมตาม มนุษย์หลงดีใจว่าน้องชอบสักพักน้องหันมางับมือเข้าให้มือเลือดอาบเลยจ้า เจ้ามนุษย์ตัวดีเลิกเล่นเดินกลับบ้านทำแผลแบบช้ำซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายว่า ถ้าเป็นตะเข้จะฉ่ำเวอร์กว่านี้มาก มับเข้าให้สะดุ้งเลยจ้า น้องไม่ได้งับมันแค่แงบ มือถือล่วงเลยสวบน้องแค่ดูครับฮ่าฮ่าสมฮ่าฮ่ารอบหน้าขอเป็น alligator นะง่ำความเจ็บนี้ไม่มีเสียงสะดุ้งเลยจ้า เวอร์เลยแหละ ไม่ร้องเลยเก่งมากจ้า มือไม่ขาดก็บุญแล้วสบายใจละฮ่าฮ่าฉ่ำมากน้องหยอก น้องแค่หยอกเล่นค่ะสำหรับเนื้อหาก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ